สวัสดีครับผมเก่งมารุนะครับ หลังจากที่อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมเข้ามาใหม่เพียบโดยเฉพาะกิจกรรมเสียเงินนั่นเองนะครับ แต่มันจะมีกิจกรรมไฮไลท์ที่ผมบอกเลยว่าอันนี้น่าสนใจมากเลยที่ไม่จำเป็นต้องเสียเงินก็ทำได้นะครับอ่ะมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ก่อนที่เราจะไปชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
บริการเติมเกมแบบอัตโนมัติ เติมเองได้ง่ายๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยผ่านทางเว็บ Easycard นะครับผม ขั้นแรกให้สมัครสมาชิกนะครับ กดสมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับ เติมเกมออนไลน์ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเกมที่ต้องการจะเติมอย่างเช่น Cabal Mobile นะครับ พอเราเช็คราคาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่เติมเครดิตนะครับ อ่า แต่ที่ผมจะแนะนำก็คือทางพร้อมเพย์ละกัน น่าจะสะดวกกันทุกคนนะครับ ต้องการจะเติม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นการสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงินนะครับทีนี้เราก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินผ่านทาง Mobile Banking ของทุกๆคนได้เลยนะครับ ทีนี้ หนึ่ง บาทที่เราเติมไปจะเท่ากับ หนึ่ง เครดิตนะครับ ซึ่งก็จะปรากฏอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะครับ ใส่ ยู ไอ ดี ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกรายการ Forge Gem ที่ต้องการเติมนะครับ ตรวจสอบจำนวนยอดเงินสักนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดยืนยันการเติมได้เลยนะครับ อ่า ก็กดรอสักครู่ก็สั่งซื้อสำเร็จ คำสั่งซื้อล่าสุดของเราก็จะอยู่ด้านบนนะครับ รอดำเนินการก็คือต้องรอแป๊บหนึ่ง สำเร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวด้านล่างแบบนี้นะครับ เราก็สามารถไปเช็ค Forge Gem ในเกมได้เลยนะครับ
โอเค อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ patch ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภานะครับ มีของอัปเดตเพียบเลยนะครับ นี่อันแรกเลยก็คือ Guild Mission ผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็ลองไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้เลยที่ผมคิดว่าอันเนี้ยคือไฮไลท์ครับ Upgrade Token Event นั่นเองนะครับ มาดูกันที่กิจกรรมแรกนะครับ Upgrade Token Event นะครับ ตีบวกกระหน่ำแลกรับไอเทมสุดเทพฟรี มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนที่จะปิดปรับปรุงนะครับ เรามาดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับ ให้เรามาที่เมือง Buddy Ice นะครับ ก็มาหาป้ายุ้ยตัวนี้นะครับ อ่า มันก็จะอยู่หัวข้อสุดท้าย Upgrade Token นะครับ ลองเปิด Store เข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ของข้างบนเนี่ยคือของที่เราสามารถแลกได้นั่นเองนะครับ เนี่ยมีขัด Guardian ขัดไฟ ขัดเสกบวกสี่นะครับ Guardian ไฟเสกบวกเจ็ดแล้วก็บวกสิบนะครับ เราสามารถแลกได้ มีคานาเลียนบวกแปดบวกสิบสาม ทาริสบวกหกแล้วก็ทาริสบวกแปดนะครับ ซึ่งของที่ใช้แลกนะครับ ก็จะต้องเป็นของที่เหมือนกันที่ลดลงมาขั้นหนึ่งนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะแลกทาริสบวกแปดเราก็จะต้องใช้ทาลิสมันบวกเจ็ดนะ ก็จะใช้ขั้นที่น้อยกว่าหนึ่งขั้น บวกกับ upgrade token ก็คือหินอันใหม่นี่แหละ ขั้นแปดครับ อ่า เราใช้สองอันนี้เพื่อมาแลกทาริสบวกแปด ทีนี้ไอหินขั้นแปดเนี่ยเราจะหาได้จากไหนครับ มีอยู่สองวิธีหนึ่งก็คือเพื่อนๆซื้อหินอันนี้ครับ Upgrade Token Chaos นี่ก็มันจะเป็นขั้นศูนย์นะครับ บวกศูนย์ เราต้องตีบวกเองนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องตีไอหินตัวเนี้ยให้ได้บวกแปดครับ ซึ่งหินที่ใช้ก็คือ Chaos Core นั่นเอง ก็ต้องบอกเลยตอนนี้ ต่างคนต่างตุนหินนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะราคาพุ่งมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะหาเงินในช่วงนี้นะครับ แนะนำไปฟาร์มเจเขียวครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดราคาตอนนี้ให้ดู นี่ครับ เห็นไหมครับ สอง เอ็ม แล้วนะ คือตุนกันแบบ โอ้โห แล้วก็มีวี่แววว่าจะขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ อ่า ใครอยากรวยนะครับ ช่วงนี้ไปฟาร์มหิน Chaos Core นะครับ รวยแน่นอน แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราซื้อโทเค็น Random Box อันนี้นะครับ ตัวนี้จะสุ่มตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบ นะครับ อ่า ใช้เงิน หก เอ็ม ซึ่งโอกาสสุ่มได้เนี่ยก็มากสุดก็คือบวกสามนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้ามีให้เลือกสองอย่างนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เลือก หก เอ็ม ไปเลยครับ อย่างน้อยอ่ะคือโอกาสออกอ่ะมันบวกสามแน่ๆแล้ว แต่มันมีโอกาสออกถึงบวกสิบ แต่น้อยมากเพื่อนๆต้องตีเอง เต็มที่ก็บวกห้า ผมบอกเลย เพราะว่า สามเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ย เจ็ด แปด เก้า สิบ คือยากมากครับ เราต้องตีเองแน่นอน ทีนี้ที่ผมแนะนำให้ซื้อ หก เอ็ม ไปเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ หินมันแพงครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ อันนึงก็ สอง เอ็ม แล้วครับ <laughs> เพราะฉะนั้นความแตกต่างนะครับ ถ้าเราซื้อ สาม เอ็ม มา มันเป็นบวกศูนย์ครับ กว่าเราจะตีขึ้นบวกสามครับ มันเกิน หก เอ็ม แน่นอน เพราะฉะนั้นซื้อ หก เอ็ม มาเลยเชื่อผมครับ โอกาสที่มันได้บวกสามสูงครับผม เพราะฉะนั้นซื้ออันนี้ดีกว่า ลุ้นให้มันออกอันที่ตีบวกเยอะๆด้วยนะครับ เสร็จแล้วพอเพื่อนๆได้บวกที่ต้องการเพื่อนๆก็มาแลกครับ ทาริสบวกแปด คานาเลียนบวกสิบสาม อย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าอย่างคานาเลียนบวกสิบสาม ก็ต้องใช้คานาเลียนบวกสิบสอง แล้วเราก็ต้องตีหินนั้นเนี่ยให้ได้บวกสิบสามครับ ทีนี้ข้อดีของกิจกรรมอันนี้คืออะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเพื่อนๆอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงเอาคานาเลียนของตัวเองที่เป็นบวกสิบสองอ่ะตีขึ้นสิบสามครับ แต่เพื่อนๆเสี่ยงไอหินอันนี้แทนครับ ซึ่งต้นทุนมันถูกครับ อ่า ไอหินพวกเนี้ย เห็นไหมต้นทุนมันแค่ สาม เอ็ม ครับ แต่ผมพูดเลยว่ามันไม่ได้ตีง่ายๆแน่นอนนะครับ มันตียากมาก กิจกรรมต่อมาเดี๋ยวผมจะพูดทีเดียว สี่ อันเลยนะครับ ก็คือ Upgrade Core Box Mithril Weapon Box Mystery Box แล้วก็ Chaos Accessory Box นะครับผม กล่องสุ่มประดับนั่นเองนะครับ นี่สูงสุดก็คือ Canarian บวกสิบห้า ขัดไฟ สิบห้า เสก สิบห้า ทาริสบวกสิบนะครับ สุ่มหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร สุ่ม สิบ ครั้ง หนึ่งพันหกร้อย เพชรครับ แต่ผมบอกเลยว่า rate drop คือยากมากนะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูครับ อ่า นี่ก็จะเป็น rate drop นะครับ เป็นไงครับ บวกสิบห้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ บวกสิบห้า ต่างๆ คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ทาริสบวกสิบ ออกง่ายกว่านะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ อ่า ออกง่ายกว่า ของดีๆเพียบเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าโอกาสออกยากมากครับ ทีนี้มาดู rate ต่ำสุดบ้างเป็นอะไรครับ Canarian บวกสี่ ทาริสบวกสี่ครับ ทาริสบวกสาม แล้วก็ Canarian บวกเจ็ด อ่า อย่างน้อยๆเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้แหละ ต่อมานะครับก็คือสุ่มอาวุธ Mithril นั่นเองนะครับ เขาก็โชว์มาเลยนะครับว่าของดีสุดของเขาเนี่ยเป็นไงครับ ก็จะเป็นอาวุธสามรูที่มี Critical Rate ในรูนะครับ อีกสองรูก็จะเป็น Crit Damage ได้ไปนี่คือเทพมาก แต่ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ สุ่มหนึ่งที่หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรนะครับ สุ่มสิบครั้ง หนึ่งพัน เพชรนะครับ อ่ะ มาดู drop rate กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น drop rate นะครับ rare สุดก็จะอยู่ล่างสุดนะครับ นี่เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น รองลงมาก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง สาม รูครับ แต่ว่าออฟข้างใน crit damage สามรูครับ โอ้โห ได้ไปก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะอันนี้ มาดู rate สูงสุดบ้างนะครับ ก็คือ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นอาวุธออฟม่วง crit damage สิบหก หรือว่าเป็น crit rate แปด crit damage สองรูนะครับ ส่วนอันนี้ที่ผมมองว่าก็ดีไม่แพ้กันนะครับ ก็คือ rate หนึ่งจุดเก้า ครับ คือตัว option มันน้อยลงครับ crit damage สิบ หรือว่า rate ห้า ครับ แต่ว่าในรูอ่ะมันเป็น amp เจ็ดกับ crit damage ครับ อย่างละอัน แล้วก็อันที่สามนะครับ กาชาสุ่มกันแตกกับ Perfect Core นั่นเองนะครับ เขาก็โชว์มาเลย กันแตกหู กันแตก Highest นะครับ Perfect Core High แล้วก็ Highest นะครับ มาดู drop rate กันบ้าง ของที่ดีที่สุด Perfect Core Highest นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โอ้โห โอกาสออกยากมาก ลองลงมา Perfect Core High นะครับ แล้วก็เป็นตระกูลกันแตกทั้งหลายนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆเกลือจริงๆนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นหินบวกแดงนะครับ ห้าสิบ ก้อน หินบวกขาว ยี่สิบ ก้อน หรือ Chaos Core สิบ ก้อน หรือจะเป็น Core Enhancer สีขาว หรือ Core Superior ขาวนะครับ กดหนึ่งที ห้าสิบ เพชร กดสิบที สี่ร้อยห้าสิบ เพชรครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือกล่อง Mystery Box นั่นเองนะครับ ขาประจำแต่เขาเปลี่ยนมาครับ นี่ครับ เขาโชว์พวกนี้มาครับ กันแตก กันแตกเข็มขัดครับ Charm Amber บวกห้า Bike Part level สาม แล้วก็เจาะแดงครับ อ่า นี่ก็จะเป็น drop rate ที่เขาให้มาในกล่อง normal box นะครับ ก็ดีสุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มอไซค์ อาร์ ดับเบิลยู สาม นะครับผม Bike Part level สาม Extreme Upgrade ขั้นสองนะครับ Bike Option Crit Damage พี ดับเบิลยู นะครับ อ่า รองลงมาก็จะเป็นกันแตก Talisman พวก charm บวกห้าทั้งหลายนะ เกลือสุดก็จะเป็น Extreme Core Level หก แล้วก็เพชร Untrained Kit นั่นเองนะครับ กล่อง Special Box นะครับ ก็ดีสุดจะเป็นใบเจาะเกราะมอเตอร์ไซค์ขั้น พี ดับเบิลยู นะครับ Bike Part Level สี่ แล้วก็ตระกูล charm บวกเจ็ดทั้งหลายนะครับ แล้วก็นี่เลย Extreme Master เลยนะ อื้อหือ เกลือสุดกันบ้างครับ ก็จะเป็นกันแตกครับผม กันแตกเข็มขัด มีถั่วพาสิบห้าวัน Extreme Core Level แปด แล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือ costume ใหม่นั่นเอง ก็จะเป็นปลาฉลามกับจระเข้นะครับ มีทั้งชุดแล้วก็หมวกนะครับ นี่ก็จะอยู่ในหัวข้อแฟนซีนะครับ Armor Costume นี่อันใหม่เลยครับผม ชุดปลาฉลามแล้วก็ชุดจระเข้นะครับ หมวก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หมวกฉลามแล้วก็หมวกจระเข้นะครับผม น่ารักมากๆ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ บอกเลยว่าส่วนใหญ่มีแต่ใช้เงินทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกิจกรรมอันนึงที่ผมพูดไว้แล้วในคลิปแยกนะครับ ก็คืออันนี้เลยครับผม กิจกรรม Mission Festival นะครับ กิจกรรมกิลด์นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คลิปข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะ ก็ถ้าให้สรุปสั้นๆเลยก็คือ เราก็ต้องทำภารกิจที่เขาให้มาครับ แล้วก็ภารกิจนั้นๆเนี่ย เราสามารถทำได้แค่ทีละอันนะครับ เนี่ยพอเรากดเริ่มปุ๊บเราถึงจะทำได้นะครับ สูงสุด สี่สิบ นะครับ เท่าที่เห็นนะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มได้ครั้งละ ห้าสิบ เจม ซึ่งเพิ่มได้ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็แล้วก็ตอนแรกที่ผมบอกว่าใครขยันเนี่ยก็มีโอกาสได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนคำพูดครับ เพราะว่าอะไรเลยไหมครับ ดูกิจกรรมครับ บางอันใช้ Force Gem ครับ โอ้โห ดูครับ ใช้ Force Gem อย่างเงี้ย ดู เนี่ย โอ้โห ใช้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยครับ แล้วแต้มให้เยอะมาก ผมพูดเลย สายฟรี ไม่มีทางแน่นอนครับ และอีกอย่าง สายเติมสามารถเปิดได้อีกครับ เพราะฉะนั้นสายฟรีไม่ต้องไปหวังอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรพวกนี้เลย สายฟรีนี่ผมแนะนำไปหวังแค่อันดับซ้ายมือก็พอครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตกิจกรรมล่าสุดในครั้งนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม